สวัสดีครับผม อยู่กับผม DARKFIRE YJ อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมกลับมาในรอบหลายปีนะครับ หลังจากที่ไม่ได้พูดมา สังเกตสิว่าผมอยู่โรงแรมไหน <laughs> ผมอยู่โรงแรม Hilton นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือคุณยายผมนั่นเองนะครับ สัญญาว่าจะออกกล้องแล้วเขาก็ต้องออกอะนะครับ พร้อมแล้วก็โบกมือบ๊ายบายสิครับ ดูคุณยายเรานะครับโบกมือบ๊ายบายอย่างงดงามเลยครับ เสร็จแล้วเราก็กำลังจะขึ้นห้อง อันนี้คือห้องของคุณยายนะครับ เราจะต้องไปส่งคุณยายก่อนให้ถึงที่ โดยใช้ลิฟต์ ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นจักรยานนะครับ ส่วนโซนนี้จะเป็น เขาเรียกว่าไง นั่นแหละครับ นี้ก็กำลังลงมานะครับ แล้วก็ เดินต่อไปครับ เพื่อจะไปขึ้นลิฟต์นะครับ อยากมาได้เลยนะครับ โรงแรม เนี่ย โรงแรมนี้ดีมากเลยครับ คือบอกว่า ดีตั้งแต่หัวจรดเท้าครับ ฮิลตันนะครับ อย่าลืมมาให้ได้นะครับ โรงแรมฮิลตันนะครับ นี่ครับ ขึ้นลิฟต์ละ อันนี้คือครอบครัวเรานะครับ ก็ขึ้นลิฟต์มากับเราเหมือนกัน นี่ กำลังรอก็เลยอัดกันไป ตัดสินใจอัดกัน ก็เลยอัดกันมาครับ แล้วเราก็ปิดลิฟต์ มันก็ขึ้นมานะครับ ดูหน้าพี่สาวเรา กำลังหลับเลยปะเนี่ย น่าจะกำลังง่วงนะครับ ทำหน้าเหมือนเย่อหยิ่ง แต่จริงๆแล้วเขาง่วงนะครับ <laughs> อันนี้คุณยายก็ถึงชั้นของคุณยายแล้วนะครับ คือชั้น2นั่นเอง พร้อมแล้วเขาก็เลยกลับห้องตัวเองนะครับ ส่วนพี่สาวก็กลับด้วยไม่รู้ว่าไปนอนหรือเปล่านะครับ เอาอันนี้คือมีปัญหาเรื่องบัตรครับว่าผมจะเข้าบัตรจะเข้าห้องยังไง สรุปแล้วผมก็คือ เขาก็คือเขาผมสามารถเปิดประตูได้ถ้าเขาเคาะประตูเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยจะเปิดประตูให้เขาเข้ามาได้ เพราะบัตรนี้ถ้าเกิดไม่มีบัตรก็เข้ามาไม่ได้ครับ เพราะว่าผมต้องเอาบัตรไปอาบน้ำไง ผมก็เลยจะมาอาบน้ำแต่ว่าผมยังไม่อาบน้ำหรอกตอนนั้นน่ะ ผมก็เลยจะมาทำ YouTube นี่ไง ก็เลยไม่มีเวลาได้อาบน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ของ โรงแรมนี้นะครับ โอ้โห ถือว่าสวยมากเลยนะ ว่ายสระว่ายน้ำหรืออะไรหรือแบบว่าแสงตอนคืนอ่ะ อันนี้ก็สวยครับโคมไฟ แม้โคมไฟก็สวยครับ และเดินไปเนี่ยมันจะตื่นเต้นตรงนี้แหละ อย่างกับในหนังเลยอ่ะ ผมบอกได้แค่นี้แหละครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมีหินด้วย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ หินตรงเนี้ย เห็นปะ แอลกอฮอล์นะครับ ไม่ต้องกลัวอะไร ถ้าอยากฉีดแอลกอฮอล์หรือใครที่ชอบสะอาดนะครับ ฉีดได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหม เดินไปมันจะตื่นเต้นเลย มีไฟทุกห้องเลยอะครับ ทำอย่างกับในหนังเรื่องอะไรสักเรื่องนี่แหละครับ ผมจำไม่ได้ มันอะรู้สึกว่าผมตื่นเต้นอะไม่ได้เที่ยวมานานแล้ว แล้วผมไม่ได้ลง YouTube นานมากเลยนะครับ ก็เลยเขินๆกล้องหน่อยไม่ค่อยได้ออกหน้านะครับ แต่ผมก็จะออกละตอนผมเข้าห้องไปนะครับ เฮ้ย สปอยทำไมเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในห้องแล้วนะครับ บรรยากาศห้องก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับโรงแรมนี้ ผมบอกเลยได้ว่า โหหรู ต้องมาลองสักครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ ที่โรงแรมหัวหินโรงแรมนี้นะครับ แล้วผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดมันติดลิขสิทธิ์หรืออะไรผมก็จะไม่เอาขึ้นภาพนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมมองของเตียงนอนแล้วก็ทีวี แล้วก็กระจกนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ มันก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตู้อะไร เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูครับ อ๋อ ตู้เย็นครับทำซะแบบว่า เหมือนประเทศเกาหลีอ่ะ นี่มันจะเป็นประตูอ่ะ ตู้ ส่วนอันนี้เป็นทีวี อันนี้เป็นกระจก ส่วนอันนี้เป็นเตียงนอนนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือข้าวของของผม นี่ เสื้อผ้า ห้องน้ำอ่ะ เดี๋ยวผมจะรีวิวห้องน้ำ ห้องน้ำก็นี่ก็จะเป็นกระจกตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นกระจกครับ ส่วนตรงนี้โถส้วมก็จะเป็นโถส้วม ฝักบัวอาบน้ำก็จะเป็นฝักบัวอาบน้ำเลยครับ และที่สำคัญคืออ่างน้ำเลยครับ ใช่
Wow.
อ่างน้ำมันสวยครับ แล้วเราก็มาโรงแรมก็ต้องมาอาบอ่างน้ำให้ได้เลยนะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับ ส่วนมาก ต่อไปจะเป็นวิวตรงนี้นะครับ วิวตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู นี่เราก็ต้องดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ อ๋อเขาดึงแล้ว จะเปิดให้ดู นี่ครับ ผมจะเปิดแสงหน่อยนะครับ ให้ดู ตอนมืดๆมันก็จะคือมืดเลยนะครับ อาจจะเห็นสระว่ายน้ำตรงนั้นลางๆครับ สระว่ายน้ำ เห็นไหม นั่นแหละครับ ส่วนบนตรงนี้จะเป็นทะเลครับ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นชายหาดธรรมดาครับ แล้วก็บ้านพัก พูลวิลล่านะครับ โอเค แต่ตรงอื่นก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ห้องมันก็มีอยู่แค่นี้ นะครับ ก็สำหรับตอนที่มาเที่ยวนี้ ก็เป็น EP พิเศษนะครับ <laughs> สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวเนี่ยครับ ให้มาเลยนะครับ ช่วงแบบนี้ น่ามาจริงๆครับ รับรองเลยว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดได้มาโรงแรมนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก DARKFIRE YJ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ